สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุล ในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็จะมีดาวใหญ่ๆย้าย เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่สำคัญเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีดาวใหญ่อยู่สามดวง การย้ายของดาวสามดวงเนี่ยนะคะ มันก็ต้องกระทบถึง ดวงชะตาของแต่ละคนแน่นอนนะคะ แล้วแต่ว่าใครมีพื้นดวงแบบไหนอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยตัวตนของเขาเป็นมหาอุดค่ะ อยู่ในเรือนอริ แน่นอนที่สุดตัวเราเข้มแข็งดี การทำอะไรของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะ มีความมั่นคง มีความแน่วแน่ มีความ ที่มีพลังที่จะแก้ไขหรือขับเคลื่อนปัญหาอะไรต่างๆ ให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเท่าที่ควร แล้วก็เดือนนี้เองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่สำคัญเดือนหนึ่งของคนลัคนาราศีตุลเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับดาวแป๊บหนึ่ง ที่เรามองเห็นต่างๆเนี่ยนะคะ ที่เป็นสีแดงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นดาวที่จะย้ายในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้าง มาก อพอสมควรเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย วันที่หนึ่ง พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ดาวพุธมีการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ดาวพุธเนี่ย เขาโคจรแบบเสิร์ชแบบรวดเร็วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ แล้วก็จะต่อเนื่องจนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน ดาวพุธที่โคจรเข้ามาเล็งลัคนาเนี่ย มันก็ บอกให้เราได้ทราบว่า เวลาเราสัมพันธ์กับผู้คนหรือเราทำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีความ ละเอียดรอบคอบ มีความ เขาเรียกว่ามีสตินะคะ ไม่ว่าเราจะเป็น จะ พูดจาหรือจะสื่อสาร หรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เพราะว่าดาวพุธดวงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย แต่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิ มันก็จะทำให้ ในเรือนนี้ มีความเสียหายเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ และความเสียหายนี้มันก็จะส่งผลต่อการงานของเราหรือการที่เราจะทำอะไร มันจะมีความติดขัด มีการที่เกิดอุปสรรค ส่งผลเสียหายถึงตัวเราได้ จากการที่เราไปร่วมมือกับคนอื่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม ถ้าเราจะต้องประสานงาน ทำอะไรร่วมกับผู้อื่น อันนี้เราจะต้องมีความรอบคอบ มีความละเอียดพอสมควรนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่คุณจะเป็นช่วงที่คุณทำอะไร ร่วมกับคนอื่นเยอะด้วยนะคะแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า เหมือนกับเป็นช่วงที่เราจะต้องติดต่อผู้คนน่ะ มากด้วยนะคะเพื่อที่จะประสานงานเพื่อที่จะทำธุรกรรมเพื่อที่จะทำอะไรต่างๆแต่ให้ละเอียดหน่อยให้มีความมั่นคงหน่อยความรอบคอบหน่อย นะคะอย่าทำอะไรแบบบุ่มบามทำอะไรแบบขอไปทีนะคะผลเสียหายจะไม่เกิดขึ้นพอวันที่ห้าพฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีดาวราหูโคจรย้ายราศีนะคะดาวราหูเนี่ยเขาย้ายเขาลงสู่ราศีกุม การโคจรของเขาเนี่ยมันเป็นการโคจรที่สวนทางกับดาวเคราะห์ดวงอื่นเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าเขาจะ เหมือนโคจร ย้อนกลับนะคะที่จริงแล้วก็คือเป็นวงโคจรของเขานั่นเอง และการย้ายของเขาเนี่ยเขาอยู่ราศี ราศีหนึ่งเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะก็ส่งผลส่งอิทธิพลค่อนข้างเยอะ และดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการที่จะส่งผลให้เจ้าชะตา เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทีนี้คนลัคนาราศีตุลดาวราหู โคจรเข้ามาร่วมกับดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะ นะคะแน่นอนนะคะความเป็นพินทุบาทก็ยังมีอยู่ การจะทำอะไรการลงทุนอะไรเนี่ย ต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะ บางทีเนี่ย เราอาจจะเหมือนมีโชคเราอาจจะ เหมือนได้งานใหม่ๆงานเด่นๆงานดีๆแต่เราอย่าชะล่าใจสิ่งเหล่านี้ ถ้าเรามีความละเอียดมีความรอบคอบ บางทีผลเสียหายอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าคุณเผลอไปแป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยมันก็เกิดผลเสียหายได้นะคะเพราะว่าก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยแล้วก็เป็นดาวราหูซึ่งบางทีเราก็มองเห็นอะไรไม่ชัดเจน อาจจะโดนหลอกโดนโกงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำอะไร รอบคอบดีที่สุดนะคะ และเรือนนี้ก็ยังเป็นเรือนที่บ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาได้สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณคุณก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะคะดูดีๆ นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะพบคู่พบแฟนได้เหมือนกันแต่เพียงแต่เราต้องอย่าใจร้อนพิจารณาดีๆแล้วศึกษาไปเรื่อยๆจนกว่าดาวย้ายนะคะ แล้วดาวย้ายไปเป็นปีสองปีแล้วยังคงที่คงเดิมเอออันนั้นค่อยว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนนี้ก็ยังเป็นพินทุบาทแต่เขาเป็นเกษตรนะคะเขาเป็นเกษตร แต่อย่างไรก็ดีความรักที่ต้องเสี่ยงต้องอะไรเนี่ยเราก็จะต้องรอบคอบหน่อย ปล่อยให้เวลา เป็นเครื่องตัดสินดีที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ สิบสาม พฤษภาคมดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน พฤหัสก็ย้ายราศีอีกดวงหนึ่งแล้วนะคะ ราหูแล้วก็พฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ย เขาเป็นดาวเจ้าเรือนอาริอยู่แล้วและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ โคจรเข้าสู่เรือนสุภะ อ่าแน่นอนนะคะสิ่งที่มองเห็นก็คือ อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรานะคะอ่าคือพ่อแม่เราก็ได้ อ่าหรือคุณอาจจะมีความติดขัดมีปัญหา กับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ในวงงาน ทำให้งานของคุณสะดุด ทำให้งานของคุณเนี่ย เกิดการเขาเรียกว่าเกิดอุปสรรคเกิดมีปัญหาขึ้นมา และก็ยังมองเห็นได้ว่านะคะยังมองเห็นได้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทาง ทางไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือคนลัคนาราศีตุล ต่อไปนะคะวันที่สิบห้าพฤษภาดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษนะคะวันที่สิบห้าพฤษภาดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ตกมรณะลาภผลอยู่ทางไกลแน่นอนนะคะลาภผลของคุณอยู่ทางไกลและบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้ไปทำงานหรือทำสิ่งต่างๆแทนที่คนอื่นได้ด้วยนะคะ ช่วยคนอื่น ทำงานแทนคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ อา อาจจะ ได้รับผล ได้สิ่งดีๆจาก เขาเรียกว่าจากสิ่งที่ เสียหายไปสิ่งที่คุณ เลิกล้มไปแล้วแต่คุณอาจจะกลับขึ้นมาทำ อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีโอกาส จะเป็นในลักษณะแบบนั้นได้แล้วก็อาจจะเป็นลาภผลทางมรดก ตกทอดอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุล ต่อไปนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนมรณะแล้วนะคะในราศีพฤษแล้วดาวพุธโคจรนะคะย้ายราศีอีกครั้งในวันที่สิบเจ็ด พฤษภาเห็นไหมคะก็เหมือนที่กล่าวมาดาวพุธเข้าโคจรเร็วในช่วงนี้เขาก็ย้ายราศีไวเลยนะคะเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที ดาวพุธที่อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความ ปลอดโปร่ง ขึ้นระดับหนึ่ง ในตัวเราเนี่ยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็ยังมีปัญหาอยู่ ยังมีความเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ายังยัง ไม่ได้ปลอดโปร่ง แต่ว่าปัญหาต่างๆคุณจะมองเห็นขึ้นมาบ้างแล้วนะคะจะมองเห็นปัญหาขึ้นมาบ้างแล้วแล้วก็อาจจะต้องหาแนวทางแก้ไขแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่เป็นอุปสรรค ในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยส่วนปัญหาที่ทำงานเนี่ยนะคะคุณก็จะรู้แนวทางรู้ปัญหาละนะคะก็เป็นช่วงที่เราจะต้องแก้ไขนั่นเองนะคะ ก็หาแนวทางกันไป ปัญหาเข้ามาก็อย่าย่อท้อทำอะไรให้มีสติให้มีความรอบคอบก็จะไม่เกิดปัญหามากขึ้นนะคะทีนี้ พอดาว พุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษแล้วดาวเสาร์ค่ะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบเก้าพฤษภาเห็นไหมคะดาวเสาร์ก็ปลีกตัวออกจากดาวราหูแล้วนะคะแล้วก็เข้า สู่เรือนอริ ปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ จะเกี่ยวพันเกี่ยวกับในครอบครัวแล้วก็ส่งผลถึงตัวเรา เกี่ยวพันกับเรื่องงานของเราก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะคะรวมทั้ง ตัวเราเองจะต้องรักษาสุขภาพให้มากหน่อยนะคะและช่วงนี้การคิดการตัดสินใจการแก้ปัญหาอะไรเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีความล่าช้าอาจจะมีความคิดไม่ออกเกิดความลังเลเกิดความไม่แน่ใจ ก็ต้องค่อยๆคิด นะคะค่อยๆคิดค่อยๆหา หาแนวทางนะคะอย่ารีบร้อนอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนกัน ส่วนดาวดวงสุดท้ายที่มีการย้ายราศีก็คือดาวเกต ดาวเกตเนี่ยนะคะเขาโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวเกตนี่ก็เป็นดาวอีกดวงที่โคจร สวนทางกันนะคะ แล้วก็เข้าสู่ราศีกรกฎ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีช่วงนี้งานของคุณยุ่งหน่อย ช่วงนี้งานของคุณ ก็อาจจะเยอะ แล้ว เป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย งานที่ต้องช่วยคนอื่นอะไรมากมายอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้สำหรับคนลัคนาราศีตุล ส่วนเรื่อง การเงินการทองเนี่ยนะคะก็มองเห็นนะคะก็เกี่ยวพันกับเรื่องการงาน เงินก็อาจจะได้เรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้หวือหวามากมาย แต่ก็ ยังพอไปได้นะคะก็ยังพอถูๆไถๆไปได้แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องงาน เราอาจจะทำงานเหนื่อยมากหน่อยแต่ผลตอบแทนอาจจะเท่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็จะมีรายได้ประจำอยู่แล้วนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีตุลส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่อยากจะให้โฟกัสมากมายนะคะก็ยังเป็นช่วงความรักที่มันยังอึมครึมนะคะแล้วก็มันยังจะต้องดูให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดแล้วก็มองหาคนคุยคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยนะคะความรักก็เหนื่อยนะคะแต่ละคนมีภาระหน้าที่เยอะ งานเยอะนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีความติดขัดมีอะไรที่ เหมือน เขาเรียกว่า บางทีเปิดเผยกับแฟนเราหรือแฟนเราเปิดเผยไม่หมดอย่างเงี้ย อ่าแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดความนอยเกิดความน้อยใจเกิดความจุกจิกได้อันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ ให้หันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกัน ไม่พอใจอะไรก็คุยกันนะคะอย่าปิดปิดบังอย่าปกปิดอย่าซ่อนเร้นเพราะว่ามันก็จะเกิด ปัญหาได้ถ้าเขารู้ทีหลัง นะคะมันก็จะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นมีอะไรก็เคลียร์กันดีๆอันนี้ก็คือคนลัคนาราศีตุล งานเหนื่อยเงินก็เหนื่อยไปด้วยนะคะส่วนความรักก็ยังต้องประคับประคอง ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนี้ จะทำอะไรจะลงทุนอะไรยังต้องระวังอยู่นะคะแต่การมีโชคมีลาภนี่ก็มีโอกาสได้นะคะมีโอกาสได้ ก็ยังโอเคในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ ให้จะต้องคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวัง เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาแบบ สั้นๆนะคะ เป็นช่วงที่เด่นๆเนี่ยก็จะเป็นช่วง ที่ดาวราหูเนี่ยเขาโคจรเข้ามาวันที่ห้านะคะ แล้วดาวอาทิตย์ เขายัง อยู่ในราศีเมษอยู่ก็จะเป็นช่วง วันที่ห้าพฤษภา จนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่เด่นอยู่ หรือจนถึงวันที่สิบห้าก่อนเวลาตีสองนั่นเองนะคะก็จะลาภผลก็จะค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะคะ อันนี้ก็จะบอกไว้เป็นแนวทางสำหรับคนลัคนาราศีตุล หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เตือนสติในการใช้ชีวิตได้ อย่าหลงเชื่อใครง่ายนะคะ ทำอะไรให้รอบคอบอย่าลงทุนเยอะ แล้วมันจะเกิดผลเสียหายได้นะคะอันนี้ก็เป็นคำเตือนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ